Little Angel ไทย
ขอต้อนรับสู่งานแสดงผักของชุมชนครับ คุณสามารถชิมผักแสนอร่อยของเราได้ทั้งหมดเลย
อ่าฮะ
ดูสิผักนั้นช่างน่ากิน ช่างน่ากิน ช่างน่ากิน และยังมีประโยชน์มากมาย ช่วยให้เราแข็งแรง นี่คือข้าวโพดลองชิมดู ลองชิมดู ลองชิมดู นี่คือข้าวโพดลองชิมดู ดีต่อร่างกายเรา
อืม อร่อยจัง ขออีกครับ
ดูสิผักนั้นช่างน่ากิน ช่างน่ากิน ช่างน่ากิน และยังมีประโยชน์มากมาย ช่วยให้เราแข็งแรง นี่คือข้าวโพดลองชิมดู ลองชิมดู ลองชิมดู นี่คือข้าวโพดลองชิมดู ดีต่อร่างกายเรา
อืม อร่อยจัง ขออีกครับ
อร่อยจัง
นี่ดูนี่สิ